ทุกคน Älskling, den är häftig så här.
Vänta, vänta.
โอ้ย Klocka mycket. โอ้ โอ้ เดี๋ยว plocka kantarell. เดี๋ยวตรงนี้ให้คุณพ่อเก็บนะคะ เดี๋ยวแม่ไปมุดเอาเห็ดมันปู ต้องให้คุณพ่อเก็บให้ลูกนั่งพัก Bra, va? ต่อให้แล้วนะจ๊ะ นึกแล้วว่าแกต้องไม่รู้ เก็บตรงนี้ทุกปี ขึ้นอายะคือเก่า ปาด หยุมค่ะ เอาระบบแบบหยุม นี่ <laughs> งามแฮง ระบบหยุมเวิร์กที่สุดกับสถานการณ์อย่างนี้ ดู สังเกตมือ สังเกตแขนแม่แป้ง แปลว่าฝนตกหนัก เปียก หยุมโลด เอาไปไว้ งามแฮง นี่ทุกคนดู แม่ Där har du gjort? Jättemycket. Överallt här. Och här.
Oj, oj, oj.
Överallt. Här. คนคะ เก็บเห็ดทรุมเพตรตรงนี้เมื่อกี้เสร็จแล้ว มาต่อด้วยเห็ดคันตาเรน เห็ดดำขาเหลืองของเรานะคะ เยอะมากอะทุกคน เยอะจริงๆ ว้าว ลานหยุมเลยจ้า หนาวแฮง หนาวอยู่แล้ว ฝนมาตกยิ่งหนาวมาก เปียก บูทเปียกหมดเลย ซื้อบูทในปานว่า เปลี่ยนผ้าอนามัยพะนะ <laughs> ว่าซั่น มันซื้อมาปุ๊บก็ขาด ซื้อมาปุ๊บก็แตก โอ้ย Prin, hjälpa mig hem, bara här, vi kan åka hem. โอ้โห
Oj, vad är det? Ja, du gör hjärta. Har du visat mammi att kan göra så? Vet du vad han visade mig igår?
นะ
Kan du visa mammi vad han gör?
Nämen!
Han gör hjärta.
โอ้ย มีคนทำหัวใจให้แม่ โอ้ย มีกำลังแฮงพี่น้องเอ้ย เก็บเก็บเฮา มีคนทำรูปหัวใจให้แม่ เขาเอานิ้วมือเขาไปเรียนมาจากโรงเรียนมั้ง นิ้วน้อยๆ เฮ็ดรูปหัวใจให้แม่เว้ย S. Ris. Ja. Börja med N. I.
Ja. Jag kommer här.
นะ อันเนี้ยพี่น้องมีแต่เห็ด โอ้ โอ้ ลื่นเด้อ บางอันมันเสียก็บ่ว่ากันเด้อ นะ อ้าย min knä. อ๋อ นี่เจ็บนะ โดนอย่างเงี้ย หัวเข่าเนี่ย หยุมพี่น้องหยุม แต่งามๆ นะ ให้หัวใจให้แบบนี้ Tack så mycket.
Mami, kan du göra så som jag gör?
Ja, mamma har handen så man kan göra. 사랑해. Hjärta. <laughs> ไม่นะ ไม่มีมือว่าง 사랑해. 사랑해, baby. I love you.
Siren Head.
Nej, 사랑해. I love you. Det är jätteduktig.